เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับผมอยู่กับผม MILESMILEY นะครับผมเกม Code VEIN ใน part ที่ 15 หรือเปล่าจะไม่ได้ครับ part นี้น่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วแหละกับการตีบอสที่น่าจะยาวนานน่าดู แล้วก็ต้องจูให้เป็นด้วยนะครับใครที่จะไม่ใช่ดิแต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็
大きな
Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับมันลงนานมากผมนี่ปิวสะพั่นหมดเลยเรารีบเล่นรีบจบจะได้เล่นเกมโปรเจกต์ต่อไปน่าจะเล่น Batman Origins นะเพราะว่าภาค Arknights เนี่ยที่ผมเล่นเนี่ยมัน lag ๆรู้สึกว่าน่าจะรับไม่ไหวโอ้โคตรยาวเลยได้เวลาตัดแล้วแหละเฮ้ยเห็น map แล้วป่ะเห็นสี map เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ พวกน้องเป็นอะไรอ่ะ ทำไมดูท่าทางเจ็บหนักกันไม่นะน้องๆเป็นรายการใครทำบอกพี่มาเดี๋ยวพี่ไปจัดการให้
理解できません。あなたの行いはこれ以上
Arrow
罪を重ねてはいけない。
time
寄り添うだけでいいのです。
stand by
それが私たち道を踏み外せば
lost your way.
いずれまた。それは違います。確かに
Yes,
私たちは
bonds of
弱さから生まれた。でも
cruise weekends. What the
一つとして同じ存在ではないのも、ここまでたくさんの人たちの記憶に触れてき、そこにいた人たち
เหลือแค่นี้
必死にもがい ていました。誰かのために精一人であろうとレブナントであろう継承罪をが来る。
And what the winning โอเค อ่านออกแต่แปลไม่ได้ครับผม โอเคข้ามไปเถอะ อันนี้อะไรเนี่ย that pass off อันนี้ดีกว่า
それが人。
To be continue อ๋อไม่ใช่นั่น complete
イオン、いいでしょう。あなたたちにですから、みんな
this ได้โปรด
救って。
ช่วยทุกคนด้วย ไปหมดเลย ตายห่าหมดเลย ใครมันบังอาจมาทำพี่น้องน้องอย่างนี้
初めて見る場所ですね。
ใครมาบังอาจทำลายครอบครัวน้องอิโอ
共に進みましょう。
ใคร ถ้าเปิด <laughs> สู่บัลลังก์แห่งการจบเกม
ここが
บัลลังก์แห่ง
棺の中心。
อุ้ย Dark ตระกูล Dark Souls เวอร์ชันเมะ
下は血の湖。足元にお気をつけください。
เอาละ โหดูเห็นไกลๆเนี่ยมันนั่งบัลลังก์อยู่เลยเนี่ย เฮ้ยเราอัพ300ได้แล้วนี่ขออัพ300แป๊บนะปั๊บ เอ้ย แค่นี้แหละพอใจละอัพเพื่อเอาเลือดเฉยๆนะครับแต่รู้สึกเหมือนจะไม่มีประโยชน์แล้ว โอ้โห3699เอา9ทำไมเอาแบบ3700แบบสวยๆเลยไม่ได้อะ ปั๊บรอเลยได้ปะ โอ้โหดูมันนั่งดิ มันนั่งรอเราเลย โอ้ย cutscene แสบแผลด้วย cutscene แบบนี้ลื่นเนาะ เอาซะไม่ชัดใช่ ไอ้ตานี้ใครเป็นคนคิดวะ โหเพลงนี้โคตรตราตรึงใจ มันโตหดเล็กลงนะเนี่ยใช่ไหม เข้าสู่ร่างอ๋ออันนี้คือ cast off แล้วนะครับ <laughs> โอ้ย โอ้ยกระตุก อันนี้คือแก cast off แล้วอย่างนั้นสินะ โอ้ยกระตุกอีกแล้ว ไอ้หน้าหมา ไอ้หนังหมามาเจอกันหน่อยอะไรดี
気をつけて。
มาเจอกับหนังค้างคาวหน่อยไหม มาหมากับแมวต้องตีกัน โอ้ยเร็วไปโทษอันนี้รีบอันนี้เขาเรียกรีบ โอ้ my god ใจเย็นๆ เอ้ย ไม่ถึง โดนโยนเดียว เอ้ย เอ้ยเออ เออตาย จุบไม่ทันซะด้วย เอ้าเฮ้ยเดี๋ยว the fuck อะไรวะตายแบบคอมโบงงเลย อ้า ท่าแม่งแรงจัด เออ
何か工夫が必要。
ไม่มีทาง เอ้ยเอ้ยชวด ชวดเหรอ เอ้ย หันคมเกิน อะไรอย่ายุ่งกับน้อง เอ้ยเวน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  เอ้ยกูว่าแล้วโดนจริงๆด้วย อย่าหันมาหากูนะอย่าเพิ่งนะเออ นั่นแหละ เอ้ยล้มนั่นแหละอ้าวไม่ล้มเว้ย อะไรวะเนี่ย นั่นแหละกระตุกไป ล้มนั่นแหละฮะ ชาร์จสแลชสแมชสแมช มาละ โอ้ยกดผิดไม่ได้จะฮิวใจนี่เออ แล้วก็สแมชอีกเหรอ เฮ้ย โอ้ย เกือบไป เฮ้ยจังหวะนี้แหละ จังหวะนี้มันดี ล้มดิล้มดิ ล้มดิ เอ้ย เอ้ยเอาว่า ถอยก่อนถอยก่อน ไอคอหมดครับ เฮ้ยได้ว่ะเฮ้ยผมว่าได้ yes ได้ป่าวะเอาได้ว่ะ ในที่สุดตัวแรกก็ไป เก่งมาก แต่ตัวนึงไม่เล่นนะ ขอไปก่อน ต้องหนีก่อนไม่งั้นเดี๋ยวตาย ล้มไป ดาบคิริโตะป่ะ โอ้ อุ้ย
まさか
อุ้ยจริงเหรอ
神外がシルバの制御を失って。
ฮอลโลมันไม่ใช่
どうしたのみんな。
จะเล่นมุกอะไรดีวะ
神外がシルバに引き寄せられる。
ชีว่าดึง อะไรวะ ผูกเปียซะด้วยไอหมาตัวนี้ อุ้ยโทษครับ พลังแห่งไททัน ปล่อยฮาคิได้ซะด้วย บอกแล้วไททัน มีหลายหน้านี้ซะด้วย แต่อยากตีหน้านี้จังเลย โอ้ยสี่ขาหกขาได้เวลาวาร์ปหนีแล้ว ดูซิว่าใครจะเร็วกว่า
この世界は
เฮ้ย
終わらせない。
พูดแบบไม่เปิดปาก
必ず止めてみせる。
พูดแบบไม่เปิดปาก เวเจอร์เผด็จศึก 2 2 1 2 2ปั๊บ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 เล็บเล็บ ชาร์จ เฮ้ยจังหวะนี้ได้ ไปละ กดมันเร็วนี่มันอัพถึงได้แค่เวล300พอดีเลยนี่หว่าใครว่าผมกากก็ช่างผมไม่สน หลบท่านี้ยังไงเหรอ มันบก เห็นไหมมันไม่วิ่งอ่ะโหมดยากโหมดยากโหมด hard น้องอีโอลิคูดาวอยู่กูนั่นไงปึ๊บ กูเพิ่งฟื้นกูยังกดหลบไม่ได้ อุ้ยโดนอีกแล้ว โอ้โหอะไรวะปุ่มอนาล็อกมึงเป็นอะไร โอ้โหมึงอยากกระโดดแบบนี้ใส่ดีกูไม่ไหวแล้วนะ โอ้โห มึงตัด skill อย่างนี้ได้ตั้งแต่แรกเลยเหรอขี้โกงชิบหาย ถอยเอาก่อนเดี๋ยวมึงก็ใช้ท่านั้น กูต้องกดแรงมากเลยนะเนี่ยมึงถึงจะลงได้นะฮะใครสนใจบริจาคได้นะครับจอย โง่ๆก็ได้ ไม่ว่ากัน พื้นมันสะเทือน โอ้โหมึงอย่างเงี้ยตลอดเลย อะไรวะเนี่ยไม่ให้กูหลบเลยเหรอ ก็เกินไปเอ้ยตกใจหมด ได้ไงกูเอ้ย โอ้โหเกือบไป ยังไง ไม่โดนกูหรอกอันเนี้ย แต่รอบหน้าไม่แน่ กระตุกเหรอ เอ้ยโอ้ยสวยเว้ยเอออันนี้ไม่สวยละ เฟสสองแน่มันเฟสสองแน่อีกหน่อยน่ะ เฮ้ยเดี๋ยว นั่นไง อยู่สำรองไป หิวกูเยอะ แต่รีบตายได้แล้ววิ่ง เอ้ยให้มันได้อย่างนั้น แล้วไง หิวอย่างไรหิวกูก็ เยอะนะ เอ้ยเดี๋ยวโอ้โหเอาอีกแล้ว เอ้ยโอ้ยสัตว์เฮ้ยปุ่มสุด ปุ่มยิบ นั่นแหละ
再生の力残っています。
ใจเย็นกูหิวอยู่โอ้ยหิวเบิร์ดแล้ว
どうか目を抑える。
นี่ ว่าละ นี่ วู้ โอ้ยเออหือเต็มหลังเลย อยู่สำรองหมดแล้วจ้าไม่มีหิวแล้ว อีโอฝากด้วยนะ พี่ไม่มีหิวแล้ว
さあ、頑張りましょう。
เอ้ย พี่ไม่มีฮิวแล้ว มาอีกแล้ว วู้ ไม่โดนหรอกเว้ยเออเต็มหน้ากูเลย ไม่มีฮิวแล้วเอ้ยเฮ้ยรีคูดาวนี่หว่าลืมไป อาศัยจังหวะนี้แหละเอ้ยได้ดิวะ just go ทำดีๆครับทุกคนทำดีๆมากเลยครับ สดชื่นเหลือเกิน ความรู้สึกที่ฆ่ามึงได้มันเป็นอย่างนี้นี่เอง เฮ้ย เฮ้ย เมื่อย ในที่สุดมึงก็กลายเป็นหินสักที ตายไปแบบคุสกะซะ
復活まであまり時間がない。
ไม่มีเวลามาก
シーリ、
ไอ้หนู
持ちこたえられるか。
ให้กูจัดการอีกแล้วเหรอ ต้องหน้าที่ฉันตลอดเลยอย่างนั้นสินะ อะไรอะไรก็ไอ้ กูตลอดเลย อย่ายักหน้าโดยที่ไม่ปรึกษากูเลยสิ ภาพนี้คุ้นๆแต่ไม่ได้ใส่ชุดนี้เล่น ร้องแบบไม่อ้าปากอีกแล้ว
大丈夫。
It's alright อ่ะ ผมกลัวลิขสิทธิ์มากเพราะว่าเพลงแม่งขึ้นแน่นอน
お前。
ฮะ
いいよ。
โยเหรอ ใช่ครับคนเดียวกัน ไม่ใช่พี่น้องใครแต่อย่างใดแต่นี่คืออีโอตัวจริงเสียงจริง
たとえ私が何者であっ た としても、
In the End นี่มันของ Linkin Park หรือเปล่าเย้คนละอย่าง
たとえ
ขอโทษครับ
空っぽの器でしかないとしても、この心の中に埋め尽くされたあなたとの大切な思い出が消えることはありません。私はいつでもそばにいます。
จริงเป้า น้ำตาไหลเป็นเลือดดำเลยเนี่ย
あなたも私の心の中にいるように。ですから、さようなら。
ใช่ป่าวะ ไม่นะ น้องโย เพื่อ เกิดอะไรขึ้น อ้าว รับแทนเหรอ น้องรับแทน เออ รวมร่าง
これは。
心外が。
ต้องพูดเยอะๆไม่งั้นเดี๋ยวลิขสิทธิ์แน่ ต้องไปถือดาบอย่างนั้นนะเธอ เราด้วยเหรอเนี่ย ถูกปลดปล่อยแล้วสินะ ก็เข้าตัวน้องไปแล้ว โอ้ไม่ได้เห็นแอนิเมชันตั้งนานรู้สึกยาวนานมากในการตีบอส โอ้นึกว่าจบ คือแสดงว่า อะไรดี ทุกคน ก็หายหมดนี่ฮะชื่อเสื้อที่แท้จริงนะฮะ อย่าไปหลงเชื่อมอดนะครับ <coughs> ไอ ตัวครับ ไม่ได้เป็นโควิดครับ งานเพลงมันขึ้นแล้วไอเพลงเนี้ย เอานึกว่ายังแอนิเมชันอยู่ พลังแห่งแสงสว่าง ดูดกลืนเข้ามาแล้วทำให้กลายเป็นแสงสว่าง ทีก้าชัดๆ ไม่รู้จะสรรหาพูดอะไรดีเพราะว่าต้องพูดเยอะๆนะฮะไม่งั้นเสี่ยงต่อลิขสิทธิ์แน่นอนเหมือน Far Cry ไง เกมนี้เนี่ยถึงจะเป็น part สุดท้ายแล้วก็ตามแต่ผมก็ยังเสี่ยงอยู่ดี ถึงจะเป็นผลงานของผมที่ตัวละครคนละ character ก็เถอะนะครับแต่มันก็ยังเสี่ยงอยู่ดี ยังมีค่าลิขสิทธิ์ mod อีก <laughs> โอเค โอ้เพลง ถ้าเพลงนี้จำไม่ผิดชื่อ Human Tory อะไรสักอย่างนี่แหละครับ โหดูดีพลังแห่งแสงสว่างสวยมาก อย่าร้องดังอย่าร้องดัง น้องอีโอกลายเป็นเนี่ยเหรอต้นไม้เนี่ยเหรอ อันนี้ผมยังงงๆอยู่นะครับ เพราะว่ามันจำไม่ได้เล่นจบแค่ครั้งเดียวไง โอ้โห เพลงอย่าเล่นอย่างนี้เพลงมึงยิ่งดังกูยิ่งอยากพูด สวยมันสวยมากเลยนะเนี่ยผมมอง ถือดาบ มึงถือไม่เท่ เป็นหนึ่งฉากเป็นหนึ่งในฉากจบทั้งสี่ที่ ดีที่สุดนะครับอันเนี้ย มันจะมีฉากจบแบบ ไอฉากจบที่ผมตีบอสก่อนนะเนี้ยที่ลงแค่อันเดียวอันนั้นเป็นที่เล่นครั้งแรกจบครั้งแรกก็ จบแบบธรรมดานะครับผมแบบไม่ได้ restore ของคนคนหนึ่งนะผมน่าจะลืม restore ของนิโคล่า และอันเนี้ยผม restore ครบทุกคนก็เลยได้ฉากจบที่ดีนะครับ แล้วก็มี จบแบบแย่ที่สุดถ้าจบแบบแย่ที่สุดเนี่ยก็คือไม่ restore ใครเลยจะเป็นการแบบตีกับบอสแค่ใน phase แรกเท่านั้น ก็คือร่างแรกแหละไอ้ร่างหมาป่าครับ โอ้โหกูอยากพูดเยอะมากเลยเนี่ยไม่ไหวแล้ว มันทรมานแล้วเนี่ย น้ำตา พลัง อะไรสักอย่าง คิดคิดไปคิดทันก็เล่นไป เล่นเล่นไปก่อน อยู่ดีๆก็ปล่อยฮาคิเฉยเลยเฮ้ยนี่มันคนที่เราช่วยกันเอาไว้หมดนี่ครับต้อง acting ให้มันเหมือนเคยเจอแล้วก็เถอะนี่มันนิโคล่าคุงออร่า
体からこのは彼女が全ての信頼にだから。
คาเรนนะครับผม มีหลุยด้วยนะเหมือนอยู่กันครบเลยมีอาก็อยู่
信された中俺たちは
なぜであんな
ยืนแอคอะไรอยู่คนเดียวเนี่ยอันนี้เอวาเฮ้ยผมได้ใช้ปาร์ตี้
信頼は
何監視外の世界。
ครบทุกคนป่าวะ ครบเนาะจะได้ว่าลินนะครับที่อยู่กับโอบิโตะเฮ้ยคนละตัวเดินครบเลยอันนี้เป็น
まだシルバをようやく。
อ๋อยังอยู่อีกเหรอ ไม่ฉันจะไม่ออก ปึ๊บ โน้ต Do you want to leave Let me ออกดีกว่า นี่มันโลกภายนอกชัดๆ ไอ้แท่งอันนี้มันคืออะไร ใครเป็นคนทำไว้ใครเป็นคนทิ้งอารยธรรมไว้ อุ้ยมีรถยนต์ด้วย แท็กซี่ตรงนั้นไหมครับแท็กซี่ตรงนั้นนะ อุ้ย <laughs> งงดูสิผมเปลี่ยนดาบตอนไหน เปลี่ยนไหมแก น่าจะตัดออกนะอีส่วนเมื่อกี้เสียงแม่งหาย น้ำตาสีทอง มันคือ พลังของอีโอ นี่นะ ว้าวโอ้ เอาไว้เปิดหมอกแดงแล้วไอ้เราค่ายนั้นไอ้หมอกแดงไม่หายเหรอ อุ้ย ใครเปิดปิดประตูดังจัง ด่ามิกกี้เมา
出ていくのか？
ฮะ ถึงจะออกไป
外の世界へ。
โลกภายนอกงั้นเหรอ
まあやっぱそうなるよな。
คิดว่าอยู่แล้ว
一人で行こうとしたところは感心しないが。
ปล่อยให้ออกไปคนเดียวบ่ได้ดอก พูดไปมั่วครับผม
一言声をかけてくれたっていいのに。仲間でしょ、
เป็นเพื่อนกัน
私たち。
ใช่ไหม อึ้งแป๊บ ยักหน้าด้วย <laughs> อุ้ยมีโดนดุ
みんな前に進むことしか知らないんだから。背中を支えるサポート役が必要でしょ。
อ้าวมุราสเมะก็มาด้วยเหรอเนี่ย คอย support แน่ๆ ทำได้ดีครับ มึงสะพายได้ยังไงวะกระเป๋าขนาดเนี้ยมึงใส่อะไรไปบ้างเนี่ยฮะ เอ้ยยาคุโมะมึงควรสะพายแทนนะ ไม่ตายเถอะ คันเลยเนี่ย
外の世界で俺たちレブナントが歓迎されることはないのかもしれない。だが忘れてはいけないんだ。
We have to keep
俺たちは何のために生み出されたのか。
เอาละครับได้เวลาพระเอกพูดปลุกใจแล้วก็พูดในสิ่งที่หล่อเหลา
俺はクルスの意志を継ぐ。
ไปตามความฝันครูซ
お前がイオの意志を継いだように。
อย่าพูดถึงโยพูดแล้วร้องไห้ ยิ้มด้วย ดูความน่ารักของตัวละครผมซะก่อน <laughs> โคตรห่วย
行こう。
ไปกันเถอะ นี่ทีมอเวนเจอร์ กุญแจอย่างเท่ แล้วเดินกันอย่างเงี้ยนะ เดินไปกันอย่างนี้เลยเหรอ
イオ。
เฮ้ยพูดด้วยดีอ่ะคือดีมาก โอเคครับคุณผู้ชมครับผมจบไปอีกซีรีส์เกมหนึ่งของช่องผมแล้วนะครับผมถึงจะเคยเล่นแล้วก็เถอะ <laughs> ก็เล่นเอาไว้นิดนึงไง โอ้โหข้ามดีกว่าเว้ยข้ามดีกว่าเสียงดังไม่พอแม่งติดลิขสิทธิ์แน่นอน Save complete you can now play as โอเคขอโทษครับมันเหมือนเป็นแบบเริ่มเกมต่อจากเดิมได้นะครับแต่ว่าน่าจะเลิกเล่นแบบ ถาวรเพราะว่า เวลเต็ม300 เต็มแล้วอ่ะทุกอย่างเต็มหมดแล้วยกเว้น unlock พวก skill อะไรพวกนี้ยังไม่ครบนะครับผมเพราะว่าหา item โคตรยากเลย โอเคครับผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเกมแล้วนะก็คือเกม Code VEIN ครับที่ติดตามตั้งแต่ part แรกก็ต้องขอขอบพระคุณมากครับที่เป็นกำลังใจแล้วก็คอยดู1วิว1 2 3วิวก็เป็นกำลังใจที่ดีสำหรับผมมากที่สุดแล้วนะครับ โอเคครับผม1ไลค์ด้วยเหมือนกันนะครับไลค์ไม่ถึง10ก็มีสักไลค์2ไลค์สำหรับผมก็เป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมต่อไปด้วยนะครับน่าจะลงแบทแมนแหละต่อไปจะได้มีเกมลงหาอะไรทำด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าไปดีครับผมเย้